เอ้า เฮ้ย สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ถ้าใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ข้างล่างผมแดงตรงนี้นะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่ Mammoth Mountain California นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเล่น flat ว่าทำไมเราถึงต้องหัดเล่นทางที่เป็น flat หรือทำไมเราต้องหัดเล่นทางที่มันเป็นแคบๆ มันมีประโยชน์อย่างไรแล้วมันเอาไปใช้ในการเล่นชีวิตประจำวันในการเล่นสโนว์บอร์ดมันช่วยอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็ตามไปดูกันแล้วก็ตามไปดูบรรยากาศ Bluebird Mammoth Mountain ไปด้วยในตัวนะครับผม นะครับก็อย่างแรกที่จะพูดถึงเลยหลาย ๆ ครั้งนะครับ หลาย ๆ ครั้งการที่จะเล่นสโนว์บอร์ดเนี่ยสำหรับเพื่อน ๆ บางคนก็ไม่ได้ว่าจะเล่นลง black หรือว่าลง red ได้ตลอดเวลาใช่ไหมบางครั้งเนี่ยเรามา ถึงจุดถ่ายรูปที่แม่งสวยมาก แต่ว่าเราลงเป็นลงไม่ได้เพราะมันเป็น black แต่ว่าทางที่เราลงได้เนี่ยมันเป็น blue ใช่ไหมแต่ว่าทางที่เราลงได้เนี่ยมันกลับกลายเป็นทางที่มันเป็นแคบๆซึ่งที่เขาเรียกว่า cat track หรือบางครั้งในทางมันก็ค่อนข้างจะเรียบ flat จนที่ไม่มี speed นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่น flat อะไรพวกนี้มันก็มีประโยชน์ในการที่เราสามารถจะอยู่รอดไปในการเล่นทั้งวันได้นะครับผม นะครับแล้วก็พูดถึงในการทิปในการเล่น flat นะก็บางครั้งเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างข้างเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใน B-roll อย่างข้างหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเหวลงไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเล่นบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องอย่าไปมองมากซึ่งจริงๆอ่ะเราเล่นถ้ามาคิดกันอีกทีเวลาเราเล่นทางปกติ ซึ่งที่เป็นลาน blue กว้างๆอ่ะเพื่อนๆบางคนอ่ะไม่ได้ใช้ลานเต็มๆซะด้วยซ้ำนะเพื่อนๆบางคนเล่นก็อยู่เล่นอยู่แค่นี้เท่าที่มันเป็นทาง cat track ที่เห็นอยู่ในวิดีโอเนี้ยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆกลับคิดซะว่าทางตรงนี้แม่งแคบเราเล่นไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่เราคิดขึ้นมาในหัวเองแต่กว่ามากกว่า 90% ซะด้วยซ้ำนะครับซึ่งจริงๆเพื่อนๆสามารถทุกคนสามารถเล่นได้เพราะมันเป็นลานน้ำเงินหรือเป็นลานเขียวซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราจะหัดยังไงล่ะเดี๋ยวเราก็ตามไปดูกัน เอาละครับก็พูดกันต่อนะครับซึ่งมัน cat track พวกนี้มันก็สามารถพาเรามายังจุดที่มันวิวสวยๆได้อย่างที่เห็นข้างหลังผมนี้นะครับผม นะครับก็มาพูดถึงการหัดกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือต้องขจัดความกลัวก่อนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่มี skill ที่จะลง S turn ได้แล้วเนี่ยสามารถลง cat track พวกนี้ได้ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า cat track พวกนี้เป็นแค่ blue speed มันก็จะไม่เยอะมากนะครับก็หัดลงมาถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูวิดีโอการหัด S turn link turn ดูตรงนี้นะครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้ ในมุม ขวาบนของเพื่อนหรือว่าด้านล่าง description นะครับใต้วิดีโอนี้นะครับผมนะครับการหัดเล่นพอ link turn ได้แล้วเนี่ยมาหัดพวกนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ยากเลย แล้วมันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากนะครับ ก็เหมือนว่าสู้กับใจตัวเองอะเพื่อที่จะให้ผ่านจุดพวกนี้ไปได้นะครับซึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาลง black ถ้าเพื่อนๆไปกับใครแล้วโดนเพื่อนบังคับ หรือโดนเพื่อนแกล้งว่าให้ลง black แล้วถ้าไม่มั่นใจหรือคิดว่าตัวเองยังไงก็ลงไม่ได้เนี่ยอย่าฝืน เพราะว่าพอลงไปแล้วอ่ะมันอาจทำให้เราบาดเจ็บหรืออะไรได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกมาพวกเนี้ย have fun safety first นะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับผม เพราะฉะนั้นการลงจุดแฟลตบางจุดเนี่ยบอร์ดเนี่ย ก็ควรจะให้มันแนบกับพื้นเพื่อที่จะมันสามารถแบบว่าไปทางแฟลตๆได้ตรงๆอ่ะเพราะว่าแต่บางครั้งเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยว่า ตัวทาง cat track เนี่ยมันเอียงขวาหรือเอียงซ้ายใช่ไหมเราก็ใช้ edging ในการช่วยในการที่จะไหลไปเรื่อยๆนะครับให้เหมือนกับว่าถ้าเป็นทางแฟลต เนี่ยถ้าเป็นทางแฟลตก็ให้ดูอย่างนี้ใช่ไหมบอร์ดมันก็ไปแนบไปเลยใช่ไหมครับแต่ถ้า slope มันเอียง slope มันเอียงมาทางซ้ายใช่ไหม slope มันเอียงมาทางซ้ายเราก็อาจจะทิ้วบอร์ดทางนี้หน่อยนึง นี่เอียงบอร์ดขึ้นงี้ เพื่อให้ขอบของด้านหนึ่งทั้งหมดอ่ะมันเกาะอยู่บน snow ใช่ไหมครับหรือถ้าอีกทางหนึ่งใช่ไหมมันก็เอียงนี้เราก็ให้มันเกาะมันจะได้มีมันตัวบอร์ดมันจะได้มี grip เหมือนได้มีการเกาะอยู่บน snow มันทำให้เพื่อนๆสามารถ glide ไปได้เรื่อยๆก็เหมือนแบบไถลไปได้เรื่อยๆบน snow นะครับก็เป็นอะไรที่ช่วยได้นะแต่หลักๆเลยผมว่าบางครั้งหลายๆครั้งเลยทางแฟลตหรือทาง cat track เนี่ยหลายๆที่เลยอ่ะมันจะชอบเป็นเหวข้างหนึ่งมันก็ไม่เชิงเหวหรอกแต่ว่ามันเป็นทางที่จริงๆแล้วมันก็ลงได้ แต่ว่ามันก็ไม่เหมาะกับบางคนที่ skill ยังไม่สมควรที่จะลงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างที่พูดเมื่อกี้ว่า safety first เพื่อนๆก็ต้องลง cat track เพื่อความปลอดภัยก็เล่นไปเรื่อยๆตามทาง ครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นทาง มันจะเป็นทางมันจะเอียงหน่อยใช่ไหมพี่แป๊ะเขาก็จะ อยู่เอียงไปทางเพราะพี่แป๊ะเป็น regular ใช่ไหมเขาอยู่ทางheel edge เพื่อที่จะให้มันเกาะเราได้มี speed เกาะแล้วเกาะไปเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีปัญหาด้านการทิ้งน้ำหนักไปที่ edge ยังไงก็ลองดูวิดีโอหัด carving นะครับมันก็จะช่วยได้นะครับผมก็พยายามทิ้งน้ำหนักให้มันเท่ากันทั้งสองด้านทั้งเท้าซ้ายเท้าขวา แล้วก็เพียงเรา lean น้ำหนักด้วย heel ก็คือการทิ้งน้ำหนักไปที่ก้นช่วยนิดนึงนะครับแล้วก็ให้มันไหลไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนกันกับการที่จะเป็นอีกด้านหนึ่งสำหรับคนที่เป็น goofy ใช่ไหมก็จะเป็นลงด้วยอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นทางด้านขวานำก็ทิ้งน้ำหนักไปที่ toe edge แต่ว่าให้มันเท่ากันทั้งสองด้านนะครับอย่าทิ้งน้ำหนักไปทางเท้าไหนเท้าหนึ่งมากกว่ากันทิ้งน้ำหนักไปให้มันเท่ากันทั้งเท้าทั้งสองข้าง แต่เรา control ด้วยการทิ้งน้ำหนักตัวเราไปด้านหน้าหรือว่าด้านหลังของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นการช่วย control ที่จะเล่นอย่างบน cat track ได้ แล้วก็หัดบางจุดที่มันคิดว่ามัน leveling ดีก็คือบางจุดที่ cat track มันเรียบ ก็เพื่อนๆก็หัดลองเล่นเป็น flat ดูนะครับผม อันเนี้ยแล้วก็เนี่ยพี่แป๊ะเลยที่อยู่ในวิดีโอที่เห็นเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมถามเนี่ยความรู้สึกเลยพี่ครั้งแรกเลยที่พี่ขึ้น cat track กับผมเป็นไงจำได้ไหม
มันไม่กล้าเลี้ยวครับ มันจะเกาะขอบหน้าผาตลอด เพราะว่า ความกลัว มันสั่งให้เราไม่เลี้ยวไม่ไปใกล้หน้าผา พอมันกลัวปุ๊บมันก็จะไม่ไปใกล้หน้าผา มันจะเกาะขอบหน้า ฝั่งที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับหน้าผาตลอด <laughs> มันจะไม่เลี้ยวครับ
แต่ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับที่เล่นตรงนี้
ใช่ต้อง
ต้องไปบ่อยๆ
ไปบ่อยๆให้หายกลัว
จริง นะครับก็เป็นอีกทริปหนึ่งนะก็คือหัดพยายามไปตรงนั้นบ่อยๆอย่าแบบว่า เอ้ยเราไม่ชอบตรงนี้เราไม่อยากไปถ้าเราคิดแบบนั้นอะบางที skill มันก็จะไม่ improve ขึ้นมาก็จะไม่พัฒนาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหัดลองจุดใหม่ๆของภูเขาเพื่อที่จะว่าเออเราจะได้ เพิ่ม skill ให้ตัวเองว่าเอ้ยตรงนี้ลงได้ตรงนี้ลงไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็วิดีโอนี้มีประโยชน์มากน้อยไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ subscribe และกดแชร์แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าครับผมและถ้ามีอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง สวัสดีครับ